เฮ้ยมาร์คดูนี่พี่คนนี้เขาต้องการรถประตูสไลด์เจ็ดที่นั่งพี่พี่ไม่เลยนี่เลยพี่ผมมีอยู่สี่คันพี่เริ่มต้นที่คันนี้ก่อนเลยฮะ
ครับ อ่า
นี่มาอีกแล้ว
ครับผม
นี่หนึ่งในสี่คันที่เราบอกใครบอกว่า Freed แต่งซิ่งไม่ได้ใครบอกว่า Honda Freed เนี่ยโอ้ยมีแต่คนแก่ใช้นี่มึงดูนี่นี่มึงดูเนี่ยไอไอหน้าหนัง
อ่า
คนเขาก็อยากได้ <coughs> บางคนก็บอกเอ้ยมันแต่งไม่ได้แต่งได้
อ่า แต่งได้ครับ
สูตรคุณท่องได้ปะ
ก็พอได้ครับ
แต่พี่ก็ท่องได้ดีกว่าด้วยใช่พี่ไอ้แม่หนึ่งสองสามทั่วไป
ดีกว่าด้วย อ่า
กูได้ดีกว่านั้นห้าหมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นห้าหมื่นสองเป็นหนึ่งแสนหนึ่งแสนเป็นสามหมื่นสามแสนหนึ่งแสนสามเป็นเฮียอะไรวะ
ห้าหมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นห้าหมื่นสองหนึ่งแสนห้าหมื่นสามหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าหมื่นสี่สองแสนห้าหมื่นห้าสองแสนหมื่นหนึ่ง
ป้าเขาท่องได้ยังไงวะ
ไม่เคย เขาเก่ง
นอกจากแต่งหน้าเก่งแล้วท่องสูตรคูณเก่งด้วย
ครับ ครับผม
ถามว่าทำไมเราถึงชอบช่องสูตรคูณเพราะว่าผมชอบคูณไม่เผื่อเอาไปเล่นได้
เดี๋ยวไปเล่นที่ไหนครับพี่
หลังๆ หลังๆเริ่มซึมอ่ะคนก็ดูก็คาดหวังอ่ะคาดหวังตลกตลกไปเรื่อยอ่ะนะครับอย่าเพิ่งคาดหวังเยอะฮะเหมือนกดดันอ่ะ
อ่าคาดหวัง ครับ ครับผม
นะครับเอาเอาที่รถคันนี้ดีกว่ารถนี้ของแต่งเยอะมากนะครับเริ่มต้นที่กันชนหน้าตัวนี้ฮะ
เยอะครับ กันชนหน้าไฮบริดเรียบร้อยครับมาพร้อมกระจังหน้าโมดูโลไฮบริดที่มีไฟแบบนี้ครับ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เปิดไฟหรี่
รถคันนี้นะครับบอกเลยว่าครึ่งหน้าเอาแค่ครึ่งหน้าอย่างเดียวนะเอาแค่หัวชุดนี้ชุดนี้มี แปดหมื่น
ใช่ครับ
แพงจากอะไรนี่ฮะไฟหน้า
ไฟหน้าเป็นไฟหน้า
ถ้าทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ไฟหน้าเป็นสีฟ้าเราไม่ได้ทำนะ
ครับผม
นี่คือไฟหน้าแท้นะครับจากญี่ปุ่นมันเขาเรียกว่าไฟหน้าไฮบริดมันจะอมฟ้าแบบนี้
ครับผม อมฟ้า
กระจังหน้านี้เปิดไฟได้ในเวลากลางคืนนะครับมันจะมีไฟเขาเรียกเป็นพายน้ำหรือเรืองแสงเข้ามาจากกันชนหน้าดูกระจังหน้าด้วยนะครับตัวกันชนหน้าก็มีด้วยนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับตัวเขี้ยว
หัวเนี่ยหัวเดียว แปดหมื่น
ครับผม
ไม่เกินจริงนะครับไฟหน้าคู่นี้ สองหมื่นสี่พัน กระจังหน้าพร้อมไฟพร้อมนี้นะครับก็ สี่หมื่น กว่ากันชนหน้านี้ก็เป็นหมื่นแล้ว
ใช่ครับ
ไม่รวมลิ้นนะครับถูกไหม
ไม่รวมลิ้นไม่รวมฝา
ล้อแท้ฮะนี่อาร์อีสามสิบ
อาร์ อีสามศูนย์
แท้ครับ
ครับผม
มาพร้อมกับยางโตโย อาร์ วัน อาร์ ฮะ
ครับผม
ยังไม่พอนี่ฮะนี่เบรกเอเลสฮะ
อ่ะ เบรกเอเลครับ
เอเลสแท้นะฮะล้อเบรกยางเนี่ยเกือบ
ใช่ครับ
สองแสน มีและจัดทรงมาแบบนี้จะใส่โช้คกะโหลกกะลาไม่ได้
ไม่ได้
อาร์ เอส อาร์ Base I ต้องมี สี่หมื่น ฝา
ใช่ครับ
ชุดล่างชุดเดียวนะ
ชุดล่างชุดเดียว
เกือบ สามแสน แล้ว สองแสนห้าหมื่น มีเอาต้องมันต้องมีอยู่แล้ว สองแสนห้าหมื่น
ใช่ครับ
มีต่อมาฮะสเกิร์ตซ้ายขวาเนี่ย
ไฮบริดครับ
สเกิร์ตไฮบริดกระจกตัดแสง
ใช่ครับ
พร้อมไฟเลี้ยว
พร้อมไฟเลี้ยวครับ
เออนี่ Honda Access มีล้อหลังนะ อาร์ อี สามสิบ แท้นะนี่
ใช่ครับพี่
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฮะไฟท้ายไฮบริดอมฟ้าด้วย
ใช่ครับข้างฟ้า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เฉพาะไฟท้ายไฮบริดตัวนี้ก็ไม่ถูกกันชนท้ายตัวนี้หลายท่านบอกว่าเอ้าก็เครื่องกันชนทั่วไป
ครับผม
มึงก็ใส่สเกิร์ตท้ายล่างก็เหมือนไฮบริดไม่เหมือนฮะเพราะนี่มันเป็นชิ้นเดียวกันครับท่ออีกชุดนึง
อ่า ไม่เหมือน ท่อ เอ แซด ซี
นี่ก่อนจะเข้าไปข้างในมาเห็นปุ่มนี้ไหม
ครับพี่ อ่า
ปุ่มนี้ปุ่มละ สองพันเก้าร้อย บาทไม่รวมติดตั้งกดปุ๊บประตูเปิด
ครับผม ครับผม
กดปุ๊บประตูปิด
ใช่ครับ
นี่ฮะปุ่มเดียว
ใช่
สองพันเก้าร้อยบาทปุ่มละนะครับนี่ฮะพอถึงภายในกันบ้างครับพวงมาลัยเป็นนาดี้แท้นะครับดิฟฟี่นะฮะพร้อมเกวัต
สองพันเก้า ใช่ครับผม
แซด ดีครับแท้หมดนะครับต้องย้ำว่าแท้ทั้งคัน
ครับ ครับ
คันนี้ใส่ Defi หกตัวครับชุดนี้ก็เท่าไหร่ละว่านไปดูเบาะนี่นี่เบาะเบาะ
เบาะ Recaro
ไม่ต้องถามมูลค่าเท่าไหร่แล้วกันอ่ะเอาทุกท่านไปรวมเอาละกันนะครับรถคันนี้นะครับได้เป็นเรือนไมล์ไฮบริดด้วยนะครับ
อ่า ครับผม ใช่ครับ
มันจะเปลี่ยนสีตามรอบของรถนะครับยิ่งรอบสูงไฟจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยครับจากเขียวเป็นน้ำเงินจากน้ำเงินเป็นแดงเป็นส้มก็ว่ากันไป
ใช่ครับผม ครับ
เท่านั้นยังไม่พอครับของแต่งในเครื่องยังมีครับหลายคนบอกว่า Honda Freed เนี่ยนะครับถ้าหากว่าท่านเอาไปขับมันจะอืดมากเลยเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเอาไปขับโอ้ยน้ำหนักตัวก็เยอะ
ครับ
เจ้าของก็คิดแบบคุณนั่นแหละฮะ
ใช่ครับ
เขาก็เลยใส่เทอร์โบลูกตุ้มจิ๋วมาหนึ่งลูกถามว่าใส่เทอร์โบต้องการให้แรงขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่ครับเขาต้องการให้
ไม่ใช่
boost มาดันให้รถทะยานไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นกว่าที่มันควรจะเป็นจะได้ประหยัดน้ำมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
สมมติว่าเราเคยขับอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบด้วยความเร็วประมาณนี้
ครับ
ใช้รอบอยู่ประมาณสัก สามพันห้าร้อย รอบ
อ่า
ท่านแตะเบรกหนึ่งทีเราความเร็วรถเหลือแปดสิบท่านจะไปหนึ่งร้อยยี่สิบใหม่ใน Honda Freed จะลำบากหน่อยมันจะเหยียบแบบฮืดแต่พอมันมีเทอร์โบมันจะเป็นอย่างนี้จากหนึ่งร้อยยี่สิบแตะเบรกเหลือแปดสิบพอแตะคันเร่งไปปุ๊บเทอร์โบทำงานมันจะฟืดแล้วจบที่หนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนเดิมแล้วก็ไปต่ออันนี้ทำมาไม่ได้ทำเอาแรงทำเอาอัตราการเร่งดีขึ้น
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งนั่นหมายความว่า boost ไม่เยอะฮะไม่ต้องทำไส้ไม่ต้องทำลูกแต่ถามว่ามีข้อเสียยังไงก็คือถ้าตีนมึงอะหนักเกินไปอะอันนี้โทษใครไม่ได้อยู่ที่ตีนมึงเท่านั้นเองนะครับใส่เทอร์โบมาตัวหนึ่งนะครับมี wastegate เอช
ใช่ครับ ครับ
เค เอส พร้อมอินเตอร์เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
นะครับฝาหน้าก็เป็นฝาหน้า Kevlar ครับ
Kevlar คาร์บอน
ใช่นี่เป็น pure carbon นะตัวนี้เป็น
นี่
pure carbon นะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่
ครับพี่
นะครับยังมีตำหนิอยู่บางจุดถ้าหากว่าท่านชอบและมาดูรถอยากให้เราเก็บอะไรบอกเราเก็บให้หมดทุกอย่าง
บอก ครับผม
ไม่มีไม่เก็บให้
ใช่ครับ
นะครับรถคันนี้ราคาเพียง
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ล้อเบรกโช้คอะติมกลมว่าสองแสนเอาตีต่ำให้เลยสองแสนหัวเนี่ยนะเอาหัวนี้หัวเดียวนะหัวเดียวให้สักห้าหมื่นเอาต่ำๆเอา
เบรกโช้ค ครับ
เป็นเท่าไหร่สองแสนห้า
สองแสนห้า
ไฟท้ายอีกหมื่นหนึ่งเป็นเท่าไหร่
สองแสนหก
สองแสนหกภายในตีสักแสนหนึ่งเอาเป็นเท่าไหร่
อ่าสามแสนหก
สามแสนหกขายเท่าไหร่นะ
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันครับ
โอ้โห เหมือนให้ฟรีแล้วอ่ะเหมือนให้ฟรีแล้ว
มาให้ฟรี
นะครับราคานี้นะครับถ้าหากว่าท่านชอบมาดูรถกับเรา
ครับ
ราคาคุยกันได้นะครับของแต่งแบบนี้อยากให้เราเก็บอะไรบอกได้เลยนะครับรถแบบนี้ก็ซิ่งได้ถ้าหากว่าท่านอยากเป็นเจ้าของโทรหามาร์คเบอร์นี้ครับ
สวัสดีครับ ผมมาร์คครับ ติดต่อมาร์คที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด ห้า แปด แปด มาร์คยินดีให้บริการครับ
ใช่ครับอยากได้รูปเพิ่มเติมทำตามนี้ครับ
อยากซื้อขายรถกับเราทำยังไง มาดู วิธีง่ายๆสำหรับติดต่อซื้อขายรถยนต์กับทางเรา เพียงกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรา จากนั้นให้กดเปิดด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ คุณลูกค้าที่น่ารักก็จะเจอกับ ไลน์ Official ของทาง dcar ต่อมาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วกดเข้าที่แชท คุณลูกค้าก็จะเจอกับหน้าเมนูที่ง่ายต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการกดเพื่อดูสต็อกรถที่มีอยู่ในร้านของเราทั้งหมดตอนนี้แบบเรียลไทม์ การกดปุ่มขายแลกเทิร์นเพื่อรับเบอร์ติดต่อของเซลล์โดยตรง การกดปุ่ม All Social เพื่อดูคลิปรีวิวหรือรายละเอียดตัวรถที่หน้าเพจของเรา การกดที่ปุ่ม Location เพื่อรับ Location ของเราบน Google Map สำหรับเดินทางมาหาเรา หรือถ้าคุณลูกค้าไม่อยากกดปุ่มก็สามารถพิมพ์แชทมาหาเราได้โดยตรง เพียงเท่านี้คุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนก็สามารถติดต่อกับเราได้อย่างง่ายดาย และถ้าหากคุณลูกค้าที่น่ารักท่านใด ยังไม่ได้แอด ไลน์ Official ของทางเรา ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย